คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ร่วมกิจกรรมทายผลแชมป์ยูโรครั้งนี้จะเป็นใคร เพียงทายผลง่ายๆ ชิงรางวัลมากกว่า 500,000 บาทครับ แค่แอดไลน์ไปที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 11 มิถุนายน 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลของประเทศสเปนครับเลกา ACB ครับเป็นการพบกันเกมที่ 2 ระหว่างเรอัลมาดริดเจอกับ UCAM Murcia ครับเป็นรอบชิงชนะเลิศครับโดยผลงานในเกมแรกครับชัยชนะตกเป็นของเจ้าบ้านเรอัลมาดริดครับด้วยสกอร์ 84-76 โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดครับฝั่งเรอัลมาดริดเป็นทางด้านแม่ทัพอย่างดิสนานมูซ่าครับ 16 แต้ม 8 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์เสริมด้วยอดีตตัว NBA อย่างฟากุนโดคัมเปียโซครับเคยเล่นกับเดนเวอร์นักเก็ตครับกดไป 11 แต้มกับ 2 รีบาวด์ครับสุดท้ายเป็นเรอัลมาดริดครับที่เฉียบขาดมากกว่า โดยผู้แพ้ในวันนั้นครับ UCAM Murcia ผู้ทำสกอร์สูงสุดครับเป็นการ์ดตัวเก่งของทีมครับทรอยโคเปนครับ 16 แต้ม 1 รีบาวด์ เสริมด้วยโฮเวิร์ดแซนโรสครับ 13 แต้ม 8 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์และลุดเด้ฮาเคนสันครับกดไปอีก 11 แต้ม 2 รีบาวด์แต่นั่นก็ไม่เพียงพอครับทำให้ทีมต่อกรกับเรอัลมาดริดได้ครับก็แพ้กลับออกมาตามฟอร์มนะฮะจากการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศครับก็เป็นไปตามนั้นครับ เราไปดูรายชื่อตัวจริงที่เป็นไปได้ของทั้งสองทีมเริ่มจากเจ้าบ้านครับเรอัลมาดริดวันนี้น่าจะเป็นฟากุนโดคัมเปโซเหมือนเดิมครับจะได้ดวลกับทรอยโคเปนครับผลงานในเกมที่แล้วถือว่ายอดเยี่ยมใช้ได้ครับสำหรับทรอยโคเปนครับตำแหน่งนี้เรื่องของเกมรุกถือว่าสูสีใกล้เคียงกัน ส่วนชูตติ้งการ์ดครับยังคงใช้เซอร์จิโอลุยส์ครับสำหรับเรอัลมาดริดดวลกับโยนันเรดโบสครับตำแหน่งนี้ผมชอบการเล่นของทางด้านโยนันเรดโบสมากกว่าครับ ไปที่ตำแหน่ง small forward แม่ทัพของเรอัลมาดริดครับเป็นดิสนานมูซ่าครับตัวนี้ตัวเทพอยู่แล้วครับจะได้ดวลกับฮาวเวิร์ดแซนรูสครับตำแหน่งนี้ก็ยังชอบดิสนานมูซ่าครับถือว่าเก่งกว่าและตำแหน่ง power forward ช่วยการรีบาวด์ใต้แป้นและเล่นวงในครับมาริโอเฮอร์ซันจ้าครับจะได้ดวลกับมุซ่าดิกเน่ครับตำแหน่งนี้ถือว่าใกล้เคียงกันครับเนื่องจากมุซ่าดิกเน่ก็ถือว่าเล่นดีครับ และเซนเตอร์คุมวงในครับเอ็ดดี้ทาวาเรสครับอดีตตัว NBA เช่นกันครับจะได้ดวลกับดัสตินสเลวาครับซึ่งก็ถือเป็นหัวใจของเกมรับ UCAM Murcia ครับ และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับ เจ้าบ้านเรอัลมาดริดประกอบไปด้วยฟากุนโดกัมเปียโซเซจิโอลุยส์ดิสนานมูซามาริโอเฮซอนจาและเอ็ดดี้ทาวาเรส ส่วนทีมเยือนอย่าง UCAM Murcia ประกอบไปด้วยทรอยคาเปนโยนาเรดโบสฮาวเวิร์ดสแตนรูสครับมุสซาดิกเน่ แล้วก็ดัสตินสเลวาโดยสถานการณ์ล่าสุดเรอัลมาดริดเจ้าบ้านนำอยู่ 1-0 ในซีรีส์ครับ ต้องการอีกแค่ 2 เกม ก็จะเป็นแชมป์รายการลีกา ACB ในฤดูกาล 2024 ทันทีครับ โดยจับคู่ match up ในวันนี้ครับ ผมหยิบยกเจ้าบ้านดิสนานมูซ่ามหาเทพตัว small forward ครับ 14.1 แต้มต่อเกมครับ ในฤดูกาลนี้เปอร์เซ็นต์field goal สูงถึง 51% จะได้ดวลกับเซนเตอร์ร่างยักษ์ของทางด้าน UCAM Murcia ครับ นั่นก็คือทางด้านดัสตินสเลวาครับ 9.6 แต้มต่อเกมในฤดูกาลนี้เปอร์เซ็นต์field goal สูงถึง 48%และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ ผลการเจอกันในเกมแรกที่บ้านเรอัลมาดริดครับ ก็ทรงบาสก็เป็นเรอัลมาดริดเจ้าบ้านดูดีกว่าแทบจะทุกมิติครับ การ rebound ที่มากกว่าถึง 12 ครั้งครับ แต่เปอร์เซ็นต์field goal ก็น่าสนใจครับ UCAM Murcia ก็มีความแม่นยำพอสมควรครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ จากเกมรับที่ดีกว่าการ rebound ที่มากมายกว่าครับ ก็ยังมองว่าเรอัลมาดริดเจ้าบ้านมีดีพอที่จะชนะได้เกิน 11 แต้มในวันนี้ครับย้ำแค้นได้อีกเกม ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ